สวัสดีครับ มาแอบดูน้องหมูกินหญ้านะครับผม น้องหมูนี่กินทุกอย่างเลยนะครับ หญ้าก็กินครับ ผมตัดหญ้าแล้วผมลองเอามาให้กินลองดู ปรากฏว่ากินครับ แอบดูมุมไหนดี นี่ครับ กินเลยครับลูกกินเลย มุมบนแล้วกัน นอกจากจะกินข้าวกินรำกินหัวอาหารแล้วก็กินหญ้าด้วยนะครับผม เลี้ยงง่ายครับหมูป่า ตัดหญ้าแล้วเอาลองมาโยนให้กินเขาก็กินนะครับ ตัวเล็กมันก็กินนะครับ เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ออกก็ดีกว่า จะได้ดูชัดๆ นี่ครับกัดหญ้ากินใช่เลย <coughs> สบายละผมได้อาหารใหม่แล้ว เป็นการทดลองเลี้ยงนะครับ ผมก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆเรียนรู้ไปด้วยกัน ลองเอาหญ้าให้กินเขาก็กินนะครับ นู่นนะครับคาบไปกินนู่นนะ คาบหญ้าไปกินเฉยเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นะครับพี่ใหญ่ กินหญ้าอยู่ตรงนี้ หญ้าใบเขียวๆใบใหญ่ๆอ่อนนะเขาชอบกินเลย แสดงว่าเขาต้องกินหญ้าหวานเหมือนกับบัวกับอะไรนะ รอบๆคอกมีเยอะอยู่แต่ต้องตัดให้มันกิน เสริมอาหารนะครับ เสริมวิตามิน เสริมแร่ธาตุไป นอนไปแล้ว มันก็ชอบคุยเคียงจริงๆมันขุดหลุมลงไปลึกเลยนะ น้ำเอาไว้ใส่ดีๆมันก็ไม่กินครับมันก็ไม่กินอยู่แบบนี้ ตามคลองตามอะไรของมัน เอานู่นใส่นู่นให้กินมันก็ไม่ยอมไม่กิน นี่ครับกินหญ้าน่ารักมาก นอนกินเจ้เลยพี่หมู พี่ใหญ่ของเรา น้องก็กินหญ้าแล้วก็ไปกินน้ำ ใบมงใบไม้หญ้ากินหมด แอบดูธรรมชาติ ดมซ้ายดมขวาแต่กลุ่มนี้กินนะกลุ่มนี้ กินน้ำน่ารักมากครับ จุบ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  เสร็จแล้วก็มากินหญ้าต่อ พื้นอาจจะแฉะไปหน่อยนะครับหน้านี้หน้าฝน ดูธรรมชาติ เอ้า ตกใจ ไอ้เจ้านั้นมันขุดดินครับเมื่อกี้ ตกใจผมพูดเมื่อกี้เลยวิ่งหนีเลย เมื่อกี้ดูครับ เขาขุดลงไป ใช้จมูกงัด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 ขึ้นมา ผมพูดแรงไปหน่อยตกใจมาทางนี้เลย ว่าจะให้ดูมันขุดดิน เจ้านี้นอนกินเฉยเลยลูกพี่ใหญ่ เล่นเป็นจนเป็นโคลนแล้วครับ เป็นธรรมชาติ เราพยายามจำลองธรรมชาติของเขานะครับ หญ้ามันก็คงหวาน กินดีขนาดเลย เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ จากไปพร้อมกับคลิปพี่หมูพี่เบิ้มของเรากินหญ้านะครับ ขอบคุณมาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ เอาน้องก็มาซะแล้วทีนี้ เอาแถมให้หน่อย